เทศบาลนครแม่สอดประชุมหารือร่วมเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษเพื่อหาแนวทางการกำจัดขยะ ชาวชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดร่วมกันพัฒนาชุมชนเนื่องในวันแม่แห่งชาติ บรรยากาศการปิดหีบบัตรและการนับคะแนนของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการออกเสียงประจำหน่วยออกเสียงประชามติในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เทศบาลนครแม่สอดประชุมหารือร่วมเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษเพื่อหาแนวทางการกำจัดขยะค่ะ ที่ห้องประชุม AEC ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีพร้อมว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครรองนายกเทศมนตรีนายชาตรีสุขารมปลัดเทศบาลว่าที่พันตรีธีรยุทธ์วุฒิอัธสารรองปลัดเทศบาลนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองช่างสุขาภิบาลว่าที่พันตรีไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุลผู้อำนวยการกองงานวิชาการและแผนงานนำเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลเข้าประชุมหารือแนวทางในการกำจัดขยะมูลฝอยในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตากโดยมีคณะเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมมลพิษนำโดยนายพรเทพกลีบลำไยนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการพร้อมคณะเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษ ปัจจุบันขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นจะถูกคัดแยกและจัดส่งไปกำจัดด้วยวิธีฝังกลบณบริเวณหลุมกลบขยะของทางเทศบาลนครแม่สอดซึ่งสถานที่ฝังกลบขยะของทางเทศบาลนครแม่สอดมีเนื้อที่เป็นบ่อเพื่อทำการฝังกลบทั้งหมด 23 ไร่โดยใช้เป็นที่รองรับขยะที่เกิดขึ้นทั้งในเขตและนอกเขตเทศบาลนครแม่สอดเป็นเวลามากกว่า 10 ปี ปัจจุบันมีปริมาณขยะมากเกินกว่าที่พื้นที่ฝังกลบจะสามารถรองรับได้ โดยสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน จากปริมาณขยะที่สูงล้นเกินกว่าพื้นที่ 3 เมตร ในอนาคตหากได้มีการพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้ว ย่อมต้องมีการพัฒนาในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการค้าและการท่องเที่ยว อีกทั้งต้องรองรับปริมาณขยะมูลฝอยจากประเทศสหภาพเมียนมาที่ต้องพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ เมืองคู่ขนานเช่นกัน อีกทั้งประชากรแฝงที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ต้องเพิ่มขึ้นอีกมากมาย ในทั้งสองฝั่งประเทศ ก่อให้เกิดขยะปริมาณมหาศาล ที่จำต้องได้รับการกำจัดอย่างถูกวิธี เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางด้านมลพิษและสิ่งแวดล้อม และสร้างผลกระทบต่อประชากรในพื้นที่
ชาวชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกันพัฒนาชุมชนเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ
ชาวบ้านในแต่ละชุมชนของเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด อาทิ ชุมชนร่วมใจ นำโดยประธานชุมชนร่วมใจ นายเป็งอินลวงชุมชนอินทรคีรี โดยประธานชุมชนอินทรคีรี นายมงคลเกตวงศ์และชุมชนประชารักษ์ โดยประธานชุมชนประชารักษ์ นายสุนทรสันธิสิริ ได้ร่วมกันนำคณะกรรมการชุมชน ชาวบ้านและแรงงานต่างด้าว ออกพัฒนาชุมชน เก็บกวาดเช็ดถูบริเวณอาคารที่ทำการชุมชน ปรับภูมิทัศน์สถานที่ ตัดหญ้าที่ขึ้นรกร้างบริเวณไหล่ทางในเขตชุมชนของตน บริเวณหน้าที่ทำการชุมชน และลำห้วยรางระบายน้ำ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ วันแม่แห่งชาติ อีกทั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีเศษขยะดินโคลนสกปรก ชาวบ้านในแต่ละชุมชนต่างเห็นพ้องต้องกันในการร่วมพัฒนาบริเวณชุมชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี และเนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ
โรงพยาบาลแม่สอดจัดกิจกรรม สัปดาห์เภสัชกรรมภายใต้คำขวัญ ดูแลผู้สูงวัยใช้ยาปลอดภัยและเป็นสุข เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ค่ะ
ที่ห้องโถงอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลแม่สอด กลุ่มงานเภสัชกรรมได้จัดกิจกรรมสัปดาห์เภสัชกรรมครั้งที่ 17 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ภายใต้คำขวัญการจัดงานสัปดาห์เภสัชกรรม ดูแลผู้สูงวัย ใช้ยาปลอดภัยและเป็นสุข โดยมีนายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดเป็นประธานในการเปิดงาน เภสัชกรบุญศักดิ์อ่อนลิ้ม รักษาการหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรมกล่าวว่า การจัดงานสัปดาห์เภสัชกรรมได้มีการดำเนินการต่อเนื่องกันมาในปี 2559 นี้ เป็นครั้งที่ 17 และมีความพิเศษโดยสภาเภสัชกรรม และเครือข่ายวิชาชีพเภสัชกรรม ได้ร่วมกันจัดงานสัปดาห์เภสัชกรรม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ในช่วงเวลาที่ผ่านมา สภาเภสัชกรรมได้พิจารณาแล้วพบว่าปัญหาพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยา และผลข้างเคียงของยาที่เกิดขึ้นในกลุ่มผู้สูงวัย เกิดจากการที่ผู้สูงวัยจำนวนมาก ไม่สามารถมาโรงพยาบาล เพื่อขอรับคำปรึกษาในการใช้ยาจากเภสัชกร เนื่องจากข้อจำกัดในด้านต่างๆ อาทิเช่น ข้อจำกัดในเรื่องค่าใช้จ่าย ข้อจำกัดทางด้านร่างกายที่เคลื่อนไหวไม่สะดวก ทำให้การเดินทางมาโรงพยาบาลเป็นไปอย่างยากลำบาก นอกจากนี้แล้ว ผู้สูงวัยมักมีโรคเรื้อรังหลายชนิด ทำให้อาจได้รับยาหลายรายการ ผู้ป่วยบางรายอาจจะเก็บสะสมยาไว้ โดยไม่ได้รับประทาน หรือรับประทานไม่หมด และเก็บรวมๆกันไว้ โดยยานั้นอาจจะหมดอายุแล้วหรือเสื่อมคุณภาพ โดยไม่ทราบถึงข้อห้ามใช้ยา และข้อบ่งใช้ของยาในขณะนั้น จึงอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงจากการใช้ยาได้ เภสัชกรที่เป็นผู้มีหน้าที่ให้คำปรึกษาเรื่องยาโดยตรง จึงมีหน้าที่ในการสร้างความรู้ความเข้าใจ การให้คำปรึกษาเพื่อสร้างทัศนคติที่ถูกต้อง เพิ่มความร่วมมือในการใช้ยาอย่างปลอดภัย นายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่า ปัญหาการใช้ยาของผู้สูงอายุ เมื่ออายุมากขึ้น ก็มีโอกาสในการที่จะเป็นโรคต่างๆมากขึ้น ทำให้ต้องมีการใช้ยาหลายชนิด หากไม่ได้รับการดูแลการใช้ยาอย่างเหมาะสม อาจทำให้เกิดอันตรายจากการใช้ยาได้ จากข้อจำกัดหลายอย่าง ทั้งจากสภาพร่างกายและองค์ความรู้ด้านยาในการดูแลรักษาตนเอง บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนแพทย์ เภสัชกร เจ้าหน้าที่ที่ดูแล และคนสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือ ญาติหรือผู้ที่ดูแลใกล้ชิด ก็จะมีส่วนช่วยให้ท่านผู้สูงอายุ ใช้ยาได้อย่างเหมาะสมปลอดภัย
บรรยากาศการปิดหีบบัตรและการนับคะแนนของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการออกเสียงประจำหน่วยออกเสียงประชามติในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ
ที่บริเวณเขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ผู้อำนวยการประจำหน่วยออกเสียง กรรมการประจำหน่วยออกเสียง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของแต่ละหน่วยการออกเสียงประชามติ ในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด ได้ร่วมกันปิดหีบบัตร เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย แล้วจึงทำการเจาะเล่มบัตรออกเสียงมัดเตรียมนำส่ง จากนั้นได้เปิดหีบบัตรเพื่อนับคะแนนประจำหน่วยออกเสียง ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการขานคะแนนของบัตรแต่ละใบ ให้แก่ผู้ที่มารอดูการนับคะแนนได้รับทราบ ทางเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการขีดคะแนน บนกระดานที่เตรียมไว้ โดยบัตรที่ขานคะแนนมีทั้งบัตรดี เห็นชอบทั้งสองประเด็น ไม่เห็นชอบทั้งสองประเด็น ประเด็นที่1เห็นชอบ และประเด็นที่2ไม่เห็นชอบ รวมถึงบัตรเสีย และการเก็บอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อนำไปส่งยังที่ว่าการอำเภอแม่สอด ในการนับคะแนนรวมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผลการนับคะแนนออกมาดังนี้ จำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงตามบัญชีรายชื่อ ในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดทั้งหมด 81,957 คน ผู้มีสิทธิ์ที่มาแสดงตนใช้สิทธิ์เป็นจำนวน 21,969 คน ผลการออกเสียงประเด็นที่ 1 ร่างรัฐธรรมนูญเห็นชอบเป็นจำนวน 15,294 เสียง ไม่เห็นชอบเป็นจำนวน 4,673 เสียง ประเด็นที่ 2 คำถามเพิ่มเติม เห็นชอบเป็นจำนวน 13,747 เสียง และไม่เห็นชอบเป็นจำนวน 4,990 เสียงด้วยกัน
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด และ www.maesotnews.com สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ